เห็นไหมครับ เฉพาะแค่ลมมันอย่างเดียวนะ ลมมันแรงอยู่แล้ว มันท่วมห้องโดยสารรถอยู่แล้วแต่ ถ้าเราไม่ใส่กล่องลมอ่ะ มันจะดูดอากาศในห้องเราทิ้ง แทนที่มันจะต้องฉ่ำมากกว่านี้
ครับ
นะครับ
ครับ
แทนที่มันจะต้องฉ่ำไปมากกว่านี้ปุ๊บมันก็ไม่ฉ่ำมันก็เย็นแค่เฉพาะตรงที่พี่โดนตรงนี้พอคนที่เขามาอยู่ตรงเนี้ย เขาก็จะมานอนตรงนี้หรือเขาจะไปนอนข้างหน้ารถเนี่ย ความเย็นมันจะไล่จากมันจะดูดความร้อนจากในรถเราไล่ไล่นี่ออกไปทิ้งเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าระบบแอร์บ้าน พี่ไปนั่งตรงไหนมันก็ต้องเย็น ไม่จำเป็นที่จะต้องโดน แรงลม
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูก
คราวนี้ถ้าพี่ไม่ใส่กล่องลมปุ๊บเนี่ย มันก็เย็นแค่เฉพาะลมที่พี่โดนตัวพี่แต่ตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะว่ายังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่าไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ตรงหน้าต่างอะ มันยังไม่ปิดสนิท
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันยังไม่ปิดสนิทปุ๊บพี่ต้องไปหา DIY แล้วล่ะ ตัดให้เป็นกรอบเป็นอะคริลิกปั๊บนะครับแล้วก็ใส่ล็อกเข้าไปของมันเลย แล้วก็ตัดเป็นวงกลมวงรีนะครับ แล้วก็พออะคริลิกตรงนี้เทียบพี่อาจจะใช้เป็นวิธีการติดแม่เหล็ก หรืออาจจะเป็นวิธีการคีบกับขอบหน้าต่างทำเป็นตัวคีบกับขอบหน้าต่างแล้วเราเอาแผ่นตรงนี้ คีบเข้าไปที่ขอบหน้าต่าง เสร็จแล้วปั๊บพอเอาคีบไปปุ๊บเราดันเข้าไปปุ๊บมันก็ชนพอดีเลยปั๊บแล้วเราเอาตัวล็อกนี่ใส่ปุ๊บปึ๊บเสร็จ เรียบร้อย นะครับเนี่ย โอเคกันนะฮะสำหรับพื้นที่ขนาดเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่า เอาเบาะเนี่ยเบาะมันขายต้องขายน็อต4ตัว
ครับไม่มีอะไร
แต่ว่าคือเวลาต่อทะเบียนไม่แน่ใจเหมือนกันผมต้องถามพี่
เออใช่เลยใช่ใช่ใช่
เอ๊ะเวลาถ้าเราเอาเบาะออกเนี่ยตำรวจเขาจะนี่หรอไหม
มันอยู่ที่ขนส่งที่เราตรวจสภาพมีปัญหาตอนตรวจสภาพกับตำรวจจราจรอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อ อ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้างั้นก็แค่เวลาเรา
เป็นขั้นตอนการตรวจสภาพแค่นั้น
จะตรวจสภาพเราก็แค่ใส่เบาะแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ให้ใช่ใช่
แล้วแอร์มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในรถแค่นั้นเอง
ใช่ครับเป็นกรอบวางเฉย
เขา ก็ไม่รู้เฉยๆว่าเราเป็นแอร์ติดแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแอร์ติดผนังเนี่ยมันต้อง
ๆอ๋อใช่ใช่หนัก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 ครับ
รื้อออกใช่ไหมครับถูกไหมถามเป็นความรู้
ใช่
นะครับ เพราะงั้นถ้าเห็นการทำอย่างเงี้ยก็จะทำเป็นลักษณะคือ
พวกแอร์ติดผนังพวกอะไรเจอเรื่องน้ำหนักเกินจดทะเบียนจะไปกดโดนแน่นอนส่วนมากจะต่อสภาพกันไม่ค่อยสะดวกอ่ะ
โดนใช่ไหมครับ อ๋อแล้วต้องทำไงครับคุณพี่ต้องรื้อเหรอ
ต้องเลย มันมีสองวิธีจะพูดก็จะน่าเกลียดก็คือต้องคุยกับที่ตรวจสภาพเขาอ่ะ
อ๋อโอเคงั้นเราไม่คุยดีกว่า
นะครับ เออใช่ใช่
เราตรงนี้ดีกว่าว่าของเรามันก็คือแค่เฟอร์นิเจอร์ในรถอย่างเดียว
อืมครับ
พี่จะเลิกใช้
ครับ
พี่บอกว่าโอ้ยมันยังไม่ออกทริป เอาไปเป่าในห้องเรา
ใช่
ใช้ในห้องเราในภายในอุปกรณ์ตัวนี้ มันครบหมดแล้ว พี่ไม่ต้องซื้อแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ฉ่ำกว่าไหมครับ
จำ
ฉ่ำกว่าถ้า 6,000 BTU มันจะชืดกว่า แต่ไม่ใช่มันไม่เย็น มัน 6,000 BTU ครับ ต้องเข้าใจว่า 6,000 BTU 6,000 BTU มันน้อยกว่า
ใช่ใช่
แต่ว่า 6,000 BTU ถ้าใส่ชุดกล่องก็ไม่มีด้อย ถ้าใส่ชุดกล่องก็ไม่มีด้อยเหมือนกันลูกค้าเอาไป test ใส่ชุดกล่องกันก็ไม่มีด้อย ผมไป test มาแล้วเพราะ ตัวทุกตัวผมต้อง test หมด ว่ามัน 6,000 BTU ใส่ชุดกล่องก็เป็นไงก็เย็นครับ เย็นแต่ว่ามัน 6,000 BTU ต้องอย่างว่า นะครับ โอเคจบคลิปครับ